ผมคือเทนสุดยอดนักรบผู้แกล้งกล้า
มากเอ้ยคนจังหวัดไหนอีกวะเนี่ยสำเนียงอะไรกูไม่รู้จักเลย
หน้าที่เดียวของผมคือการปกป้องเพื่อนฝูงไม่ให้เพื่อนฝูงมีอันตรายนั่นคือหน้าที่ของผม
ไปแล้วค่ะ เอ้ยดันมาทำไม มึงดันมาทำไมเนี่ยเกือบตุย
ตัวกระผมไม่ยอมให้เพื่อนตกอยู่ในอันตรายแน่นอนผมจะช่วยเพื่อนผมทุกทางที่ทำได้
ไปแล้ว อะไรอีก เฮ้ย มึงจะดันมาทำไมอีกกูเกือบตุยอีกแล้ว
โอเคข้าไปเล่นแล้วข้าเอาจริงแล้วมาดันเข้าป้อมแบบสวยๆเป็นไงล่ะเพื่อนไม่มีใครตุยแล้วเห็นเปล่าได้คิวด้วย
ฮะ ไง ว้าย มันลาก carry กูเข้าไปกินในป้อมเลยเว้ย โอ้โหมันก็น่าเกลียดไปมึงไม่ขี้ใส่หน้ากูเลยล่ะ
แล้ววันนี้ผมจะสอนเทคนิคการเข้าในป้อมแล้วก็การดันศัตรูออกมาให้เยอะที่สุดดันเยอะอ้าวไม่จิตสักคนเลยไว้ชี้หายแล้วกู
แหมกระโดดเป็นกบเลยนะน่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดของผมคือการปกป้องเพื่อนร่วมทีมเป็นไงล่ะสุดยอดการป้องกันเพื่อนร่วมทีมสวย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 เพื่อนสวยเอาให้หมดเจ็บแจ๋ว
จะตุยแล้วเนี่ย โอ้ย มึงจะดันมาทำไม ผีตาโข น เดี๋ยวถ้าหายาไม่มีอันตีเมื่อกี้แห้งนะน่ะ
ชาตินักรบถ้าอยากลุงก็ต้องพุ่งจนเจ็บสองฟาดหัวแบบไปหนึ่งจัดการเลยเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย กูไปละ
จัดการอย่าให้มันรอดนี่ไงสวยเพื่อนสวย
กูลำรอแล้ว กูติดอยู่เรื่องเดียวสำเนียงมันพูดสำเนียงอะไรวะเนี่ย
เป็นสำเนียงอีสานผสมใต้กูขอตั้งชื่อสำเนียงด้วยว่าอีใต้
เฮ้ย
ตัวของกระผมนั้นจะทำหน้าที่ในการรับ damage และคอย
อ้าวเสียงอะไรอีกวะเนี่ย
support เพื่อนร่วมทีมให้เล่นได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
ระบำผีตาโข
จัดการมันเลยฮายาเตะ โอ้สวยเพื่อนสวย
น
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
เฮ้ย เอ้ย
เพราะผมต้องป้องกัน carry ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
เอาเฮ้ยไปไหนอะ ทางนี้
ผมจะช่วย carry ทุกอย่างไม่ให้
เอาเฮ้ย โอ้
carry ตุย และก็เสิร์ฟ mega kill ให้ carry แบบสวยๆ
โอ้ย เอาจริงๆมันแทบไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยนะเมื่อกี้
แล้วก็ชนะแบบ easy สุดยอดเทนผู้แกล้งกล้าแล้วก็ skill ดันสุดยอด perfect
accent แน่นซะด้วยโอ้โหเหรียญทองแทงซะด้วย
เอาจริงๆก็แค่อยากโชว์ skin ของเทน season 2อะครับนอนๆกี่ปีแล้วล่ะมีบ้างเปล่ามีบ้างเปล่า
เงียบ
ขอโทษครับ